เมฟฟี่หิวอ่ะ
พวกเราน้ำมันหมดได้ไงก่อน
พวกเราไม่ได้ให้ข้าวเมฟฟี่มานานแล้วข้าวเปิดข้าวเปิด
เออแบบว่าเราไม่ได้แบบโยนเอ่อเชื้อเพลิงเข้าแบบว่าเครื่องยนต์ตั้งนานใช่ไหมแล้วดันเต้น่หายหัวไปไหนมานานขนาดนี้เนี่ย <laughs> เอาจริงก็โทษไม่ได้หรอกนะ
ข้ากดหน่อยสิบโล
ดันเต้ไปทำไดอารี่ของนายซะดันเต้พวกเราต้องการเชื้อเพลิงจากร่างกายพวกนั้นนะไม่งั้นเราจะไปที่ต่อไปของเราไม่ได้
เมฟิสโตเฟเลสนั้นมีพลังงานสำรองอยู่บ้าง คุณจำเป็นที่จะต้องใช้เท้าของคุณในการขับเคลื่อนมันแทน
นี่พวกเรากำลังจะทำอะไรแบบเฟรด เอ่อ
Fresh was fast
เฟรดดี้ฟินสโตนอะไรนั่นนะ
First word fast
พวกเราแค่ต้องใช้แรงถีบในการขับเคลื่อนยานพาหนะเฉย
นะอ่ะข้าจะไม่ยอมซีโร่รับแกการขยับปีแปดเจ็ดขอเวลาข้าเดี๋ยว
อะไรเหรอ
นายต้องหยุดซื้อเกมให้เธอระหว่างที่เรากำลังนั่งอยู่บนรถบัสได้แล้วนะ
ถ้าเธอไม่มีอะไรเล่นจะก็ซ่อนโทรโข่งจากเธอไม่ได้นะสิ อ่าลาเมงกันดีกว่า
ใกล้ถึงคริสต์มาสแล้วเหรอ ยังหาของขวัญให้ครอบครัว และ abnormality ข้างทางไม่ได้อีกเหรอ อย่าได้เป็นกังวลผลมาเยือนแม่พี่ชาวเพื่อเลือกซื้อของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคนที่ท่านรักเลย
ไอ้หนูทำไมเธอต้องพูดให้มันดูโง่กว่าปกติวะ
คืองี้ พวกมันข้างทางนี่นะไม่โง่อย่างกับอิฐขนาดผู้จัดการผู้ทรงเกียรติยังทำได้มากสุดก็แค่กด win rate อะนะ ในขณะที่พวกเราง่วนหาเชื้อเพลิงมาสกัดจากฟอสซิล เพราะงั้น เงียบๆดิ
ฮะ ฉันไม่เชื่อว่าจะได้ผลน่ะ
เอ้ยของขวัญของขวัญอยากได้ของขวัญ
อะไรวะ ไหนดูดิ เอ๊ะ ไอ้หนุ่มมึงกำลังจะฆ่าตัวตายวะ
คุณลูกค้าโปรดทราบ อย่าได้เป็นกังวลแต่เสียงเครื่องบดเนื้อเลยนะคะ ผู้คนเองก็ต่างอยากได้เครื่องบดเนื้อสักอันในวันคริสต์มาสทั้งนั้นแหละฮะ
ข้างนอกเสียงดังมากเลยล่ะครับ มันจะไม่มีวิธีอื่นที่จะเติมเชื้อเพลิงโดยที่ไม่โหดร้ายเลยเหรอครับ
ๆเอนเคฟาลินนั้นค่อนข้างเป็นเชื้อเพลิงที่มีขีดจำกัด มันถูกสร้างจากสมองและไขกระดูกสันหลัง
แน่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 ละมันต้องมีของที่ทดแทนได้ใช่ไหมล่ะครับ
อืม เลือดเนื้อเนื้ออาจพอมีปะปนอยู่บ้าง แต่รถบัสที่มีมาตรฐานก็ควรแต่เพียงเชื้อเพลิงคุณภาพเท่านั้น อยู่ที่ชายคนนั้นสิ
เอ้ยเอาลืมเรื่องพวกนั้นไปเหอะเกิดที่อะไรขึ้นตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห
ทั้งสามแสนแคลอรี่เลยนะ
แต่พวกสัตว์ใหญ่อื่นๆมันก็มีเนื้อเยอะเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้ววัว หมู F I S H เอ่อ ก็ใช้ปลาเยอะมากเลยดิ
違います。
Fuck it shit happen しょうがない
こっちではもっと悪い夢は待ち受けてる。誰誰 <laughs> にせんねんましまうの。
มนุษยธรรมเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแค่เส้นฟางสำหรับคุณสินะครับเนี่ย <laughs> แล้วคุณเมอร์ซอมีไอเดียอะไรจะเสนอหรือเปล่าครับ
อืม ก็ เครื่องยนต์บอก
เมฟฟี่อิ่มแล้วอีเปา ฉี่เปล่า
สหายเฮียอะไรเนี่ย